สวัสดีบ้าร อดูมันจีบกันอยู่เนี่ย
ไม่รู้ไม่ชี้
พี่นกกดพี่กิฟเลย
มาเฮ้ออะไรเฮ้อ
พี่กิฟครับ พี่กิฟครับเลยค่ะ
กิ๊บรู้
พี่กิฟครับผมให้คำมั่นสัญญาว่าผมจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ลูกเสือ จีบ
พี่พี่กิฟครับผมจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
เดี๋ยว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยมีคนมา
ใครอ่ะ
ใครอะ ดูแว็บ
อืมผมมาซ่อม
โหเดินตูดบิดมาเลย
ผมมาซ่อมเอ้ยผมมาซ่อมไฟครับ
สวัสดีครับผมมาซ่อมไฟครับ เฮ้ยเข้ามาในบ้านเราโดดเลย
ถ้าอันนั้นเลยเดี๋ยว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 
เอ้ยเข้ามาป่าผีเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ปรับผีอะไม่จี้ไปกับอ่าโคมไฟเนี่ย ฮะ
อะไรพี่นก พี่นกบอก พี่นกทำอะไรอ่ะ
กดคลิกขึ้นมาดิ
โอ้
ลาซี่ฟ็อก
โอ้
ลาซี่ฟ็อก
กดไม่ได้
เอ่ม
ทำความสะอาดกระจกทั้งเงาวับอะไร แล้วมันก็มาหัวใจขึ้นใส่พี่นก
เอิ่ม
ก็ก็เดินจากไปเอามาขโมยตู้ขโมยเสาไฟไปละ
มาขโมยโคมไฟไปเฉยเลย
โคมไฟ
อ่ะยังยังอีกเอ้า
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
กาวอันนี้มันของที่คนอื่นให้เรามานะเฮ้ยได้เหรอ
เฮ้ยนี่มันโจรแล้ว เดี๋ยวนี้มันโจรชัด่
ไม อันนี้มัน มันโดนเราไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะมันก็เลยมานี่
ๆเดี๋ยวจะยึดไอ้นี่มาเนี่ย
รับบิล จ่ายบิลจ่ายบิลจ่ายบิล เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ผมจ่ายบิลให้
ดู ดู
ผมจ่ายบิลให้แป๊บนึง อย่าเพิ่งจ่ายบิลให้
แล้วมันไม่จ่ายตั้งแต่แรกน่าเกลียดแล้วของยากลับมาไหม
ไม่กลับ
ไม่กลับงั้นไม่ต้องจ่ายแม่งแล้ว
เดี๋ยวมันจะมายึดเพิ่มมาดิ
เฮ้ย
พอแล้วผมจ่ายแล้วในตังค์อ่ะ
ไม่ยอมจ่ายคุณเธอแย่
อืม
แบบ
จ่ายบิลได้จ่ายบิล
โอ้โหมาเป็นรวบเป็นกำ
เซ็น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 
เรียบร้อย
จ่ายแล้วหยุดดูได้แล้วโอ้โหหนังสือพิมพ์เก่าๆมันจะดูไป
เอาไปทำอะไรหนังสือพิมพ์เก่าๆโง่
นั่นดิ จะเอาเป็นรีไซเคิลเหรอ โดนยึดทรัพย์ชาวซิมหาหวงของของพวกเขามากและมันค่อนข้างแย่ที่มีใครเอามันไป
ๆดูดิครับ
โอเคมันไปละ เออคือผมจ่ายตังค์แล้วนะครับ
ของกูล่ะ
เออ
สี่องศาเพิ่งตื่นตื่นมาไม่รับรู้อะไรเลย แย่มากแล้วดูเอาเอาเอาคุณเธอมันทำอะไรมันทำอะไรแป๊บนึงแป๊บนึงตะกี้มันทำอะไร คุณเธอใต้บ้านใต้บ้านไปไปใต้บ้าน
ไหน รับบิลเปล่าไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยดูฮะ ค่อยดู
มันวิ่งหายไปแล้วอ่ะ
ไหนๆก็อาชีพอาชญากรนะอาชญากร
Um.
นั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปยึดของบ้านมันตามบ้านมันไปดิ
อะไรอาชีพคุณากร ตามไม่ได้มันหายวับไปแล้ว
อาชญากร เฮ้ย
ไอ้พวกนี้มันออกบลิงก์รีมานา
เลซี่ฟ็อกอย่างน้อยก็จำชื่อได้คุณเธอหาบ้านเลยบ้านไหนชื่อเลซี่ฟ็อก
น่าเกลียดมาก
เราจะไปบ้านมัน
Hmm.
พี่นกก็นอนทำไมอ่ะ
Mm.
อ๋อจัดเตียงพี่นกจีบพี่กิฟก่อน
ยังต้องจีบอีกล่ะผมจะไปขโมยของบ้านมันก่อนเนี่ยคุณเธอดูมาตรวัดดิดูมาตรวัดมาตรวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้มีใครบ้างเช็คเลย เช็คเดี๋ยวนี้
จีบก่อน
ไม่นั่นด้วยแฮะดู ไม่ยอมล้างจาน
กอดพี่กิฟก่อนดิอย่าเพิ่งแค้นดิ พี่กิฟครับ
ที ดี เอสครับ
กิฟครับ ที่เด็ดครับเฉย
Ndiwa.
โรแมนติกก่อนรัดให้คำมั่นสัญญาจะคอยปกป้องดูแล
Gazima.
คำมั่นสัญญา
ไม่รู้จะนอนเอื้อเอื้อ
พี่กิฟ พี่กิฟหนาวพี่กิฟหนาว
เอื้อ
พี่กิฟบอกขอขี้
ไม่หนาวปวดขี้ ขอขี้ก่อน
พี่โน้ยเพิ่งมาให้คำมั่นสัญญาพี่กิฟหูน้ำแตกละ
ไม่รู้นะปั๊มส้วมเอง
กิฟเปลี่ยน มานี่มานี่ นี่นะมานี่มานี่
แต่ปั๊มส้วมเองนะ
เออเดี๋ยวปั๊มเองนะ ดูดิ
ค้างไปแล้ว
เมื่อไหร่มันจะได้จีบกันเนี่ยรอดูมันจีบกันอยู่เนี่ย
ไม่รู้ไม่ชี้
พี่นกกดพี่กิฟเลย
มาเฮ้ออะไรเฮ้อ
พี่กิฟครับ พี่กิฟครับเลยค่ะ
ทิปปุริ
พี่กิฟครับผมให้คำมั่นสัญญาว่าผมจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ลูกเสือ จีบ
พี่พี่กิฟครับผมจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
เดี๋ยว
แล้วบ้านที่ดีงามจะคืนกลับมา
ชื่นชมความสง่างามเอ่อชื่นชมรูปร่าง พี่กิฟครับนมใหญ่มาก
เดี๋ยว
พี่กิฟครับสง่างามมาก
ทำไมแต่ผมยอเนี่ยฮะ
พี่กิฟครับ
หืมหืมทำไมแต่ผมยอ
ตึกรักร้อนแรง
ฮะ
อะไรอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่
ทำไมมีแต่ผมยอ
พี่ทำมั่งก็ได้พี่ทำมั่งก็ได้โอเคไหม
ไปปั๊มส้วมก่อนแล้วผมจะภูมิใจมาก
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มเดี๋ยวปั๊มขอจีบกันก่อน
ผมจะแก้แค้นอย่างเดียวลูกเดียวเลย
Malakifu.
โรแมนติก
ไม่รู้
Mm.
พี่ชูเขาสง่างามพี่นกสง่างามจังเลยค่ะ
Sa.
พี่นกหุ่นดีเหมือนณเดชน์คุกิมิยะเลย
สุกี้ไหมจ๊ะ
ถามเพื่อขอการคุ้มกันโอเค
Lefno Krula.
โอเค
พี่นกโอ้โหหล่อเหมือนณเดชน์เลยนะคะ พี่คือคุณชายพุทธิพัฒน์
Salva. Nakasitui. Eh, Imalikuishi.
พี่นกคะ ช่วยเป็นอัศวินและปกป้องพี่กิฟไปตลอด
Wahini Orakit.
ไม่เอาอ่ะ
ไปได้
อัศวินไม่เอา
อ๋อพี่นกจะเป็นเจ้าชายและปกป้องพี่ Gibpuri ได้ไหมคะ
อัศวินมันกระจอกไปฮะไม่เอาอ่ะ
เออได้เดี๋ยวพี่จะเป็นอัศวินให้เอง
Bujani.
สีชมพูสีแดงเนี่ยสีแดงแล้วโรแมนติก
กดไปแล้วไม่น่าจะได้
ไม่รู้ดิต้องได้ดิ เงินจ่ายบินไม่มีแต่เงินซื้อดอกกุหลาบมีเฉยค่ะ
จ่ายบินไม่ยอมจ่ายจะซื้อดอกกุหลาบได้
พี่กิฟครับ นี่เอาทำไมเป็นสีชมพูล่ะ
ก็บอกไปแล้ว
โอเคต่อมาก็ จูบรักร้อนแรง จูบดีกว่าค่ะพี่นกจูบไหม เอาหัวใจแตกสลายนี่คืออะไรวะ
ไม่รู้ ทำเองนะไม่เกี่ยว
เอาเฮ้ยมีเสียงจูบแต่มันไม่ยืนจูบอยู่ คืออะไรวะ พี่นก เอามั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วดึงดึงเลยเนี่ย
เอาเฮ้ย ดึงดึงเข้ามาดึงเข้ามาอ่า
น่ากลัวจริงๆ
พี่นก อะไรเนี่ยดิฟคิดคืออะไรวะ อ๋ออ๋อเต้นเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมเป็นผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันสลับบทบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จูบอ๋อ เอาไปไปไปเอ้ยเดี๋ยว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 อ๋อผิดกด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 ผิด
เดี๋ยวอย่าไปกดเดี๋ยวเนี่ย กดทีผมจะให้คุณกดไปวิ่งเหมือนกันนะ
ยังไม่ได้กด ไม่ได้กดโรแมนติกเออดิฟคิดมันดิฟคิด เมคเอาด้วยเมคเอาอ่ะ เอออืมเออ เออ เป็นไง เป็นไงเขาได้ยัง
กากมากตะกี้ตะกี้อะไรฮะตะกี้อะไร
อย่างนี้ได้ยังได้ยัง ตะกี้นกหมุนหมุนติ้วนกเป็นนางเอกไงที่พระเอกเอง
น่าเกลียดมาก
กุมมืออ่ะ
Oh.
โรแมนติกโรแมนติก ถ่ายรูปโรแมนติกด้วยกันนะ
น่าเกลียด The Sims เป็นอะไรที่ทุเรศมาก
อืมอ๋อพี่นกค่ะอ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
Oh.
พี่นกค่ะ
Yeah.
น่าเกลียด
พี่นกค่ะเออเอาพี่นกค่ะไม่ค้างค่ะ แล้วดีโอ้คลีเดียเซนซิทีฟ
บ่นอะไร
ก็มันพูดอย่างเงี้ย อ๋อเร่แหละ อ่าเนี่ยกุมมือกุมมือกันค่ะ
Nala.
พี่นกคะกุมมือย่อเย่ย่อเย่ไอย่อเย่ย่อเย่ กุมมือกันตัวจริงก็กุมมือกันเร็ว
แมวจะกินนม
ไอ้วะ นมอะไรบอกน้องด้วยเดี๋ยวน้องเข้าใจผิด
เมจิ ซีพีเมจิ
เนี่ยถ่ายรูปคู่กันหน่อยนะจ๊ะนี่ไงวิท่าเดียวกันเลยอ่ะนก
Oh,
ค้างรัวมากเลยอ่ะ
Oh.
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วดูมือดู
เดี๋ยวทำไมมือเป็นอย่างนั้นเนี่ย
มือ เดี๋ยวมือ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 
เดี๋ยว
มือแบบ
คืออะไรวะ
หักเข้าไปเลยมือ
คืออะไรเมื่อกี้คืออะไร
ไม่รู้
ฮะงงอ่ะเมื่อกี้พี่นกยืนเฉยๆแบบพี่เหมือนมือหัก
Vira.
เราไม่ดีโทษปีโทษกอง
Eva.
ฝนตก
จะกอด อ๋อพี่จะกอดนก นกเย้พี่นกค่ะ
โดดมาไม่ดูไม่โทรไม่ถามสุขภาพกันเลย
เอ้ยเอ้ยอ้า งงงงงง อ่ะฮะ
คุณเธอมีสิ่งสำคัญที่คุณเธอยังไม่ทำเนี่ย
ค่ะกดส้วมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จีเสร็จแล้วก็ตดส้วมเลยค่ะแล้วเขาน่า
เอาค้างอะ
คือกิฟว่าฉากที่ดีที่สุดไม่ควรจะกระตุกแบบนี้นะคะพี่เราจะเก็บฉากขอเป็นแฟนเอาไว้นะคะ
ฉากที่ดีที่สุดควรจะเป็น ฉากปั๊มส้วมครับ
เดี๋ยวเหอะ ต้องมีการชวนออกเดทก่อน เออเขาเขาจีบกันอยู่ดูดิดูเขาจีบกันอยู่ไล่ไปกดส้วม
ไม่สิกดชักโครกกัน เดี๋ยวคุณเธอต้องเริ่มงานแล้วนะใกล้แล้ว
เออยังจับผีอะไรอยู่กระตุกขนาดนี้ฮะ
จับจับไปโอเคกดส้วมทีหนึ่งก่อนเป็นพิธี
น่าเกลียดอ่ะ
ไอ้ <laughs> น้ำมันส้วม
น่าเกลียด น่าเกลียดอ่ะส้วมมันตำอยู่จะไปกดน้ำทำไมอ่ะ
แล้วตกลงจะยึดบ้านชาวบ้านเขาได้ไหม
เดียดไม่ได้มันแก้ไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ทำไมดูตัวละครพี่ทำภาษาใจยังไงฮะ อ๋อได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้แล้วนะ
นี่ค่ะแก้ไขเมืองมัน แก้ไขเมืองคุณยังไม่ได้บันทึกเผื่อคุณต้องการคุณจะสูญเสียสิ่งที่คุณ บันทึกก่อนบันทึกก่อน
อย่าเพิ่งคุณเธอกดน้ำให้นองก่อนแล้วเราขโมยบ้านคนอื่นนะกดน้ำให้นองก่อน
ก็นี่มันนองอยู่เนี่ยนี่เรากำลังไอ้นี่อยู่
ปะให้นองกว่านี้
บันทึกบันทึก มันได้แค่นี้แหละคุณ
เอ๊ะนั่นแหละ
ตืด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 นะ
เขาจะย้ายมาอยู่บ้านเราแทนส่วนเราย้ายไปอยู่บ้านเขาฮะแล้วน้ำก็นอง
เอาละค่ะพี่นกขาเรากะว่าจะขโมยบ้านคนอื่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนนี้เล็งไว้แล้วสองบ้านสองหลัง
นี่อู้หกหมื่นหกสีแดงสวยเชีย
ใช่
อืม
ครอบครัวฮันนะ
แล้วหลังนี้ล่ะ
อันโต้
อู้แสนสอง
แสนสองเอาเลยยึดเลย
สามหมื่นหรือแสนสองว่ะ
ยึดเลยอย่างนี้ต้องยึดแล้ว
แล้วเนี่ย หมื่นสี่
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเนื้อบ้าน
ฮะ แล้วเนี่ยหมื่นแปด
ถูกไว้ไม่เอา
แล้วดูบ้านเราดิ
บ้านเราเท่าไหร่ฮะ
บ้านเราอะไร
สี่
สี่ร้อยสามสิบสอง
สี่ร้อยสามสิบสี่
สามร้อยสามสี่โอเคเราวิธีการอันนี้ค่ะเราก็ต้อง ทำการ ไล่เราออกมาจากบ้านค่ะ
ใช่ตัวเองออกจากบ้านเฉย เพื่อจ่ายค่าน้ำค่าไฟไป
ครอบครัว ย้ายออก ย้ายออกเฉยย้ายออกย้ายเฉย
อืม
เอารื้อเฉยเลย
นั่นแหละรื้อไว้ฮะจะไม่มีใครมาอยู่แย่งได้
นี่ค่ะเราก็จะเอา
บ้านแสนสอง
วางนะคะวาง ไหนนะสายสองหลังไหน
นี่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  นี่นี่แสนสองเอออันโต้
นี่ค่ะ
ของอันโต้ กดย้ายเข้าไป
ย้าย ย้ายค่ะ
แล้วคนในอันโต้
อันโต้นี่มึงย้ายออกไป อันโต้ย้ายออกไป
เปลี่ยนชื่อได้เปลี่ยนชื่อได้ ครอบครัวอา
ครอบครัว่ ปุริโทริละกัน
อืม
ปุริโทรินะคะ
แองเจิล อ่ากากฮะกาก กากอันโต้ <laughs> กากอันโต้
อันโต้ กับอันโต้นะ น่าเขียนอ่ะ เขาได้เงินอยู่สามหมื่นกว่าเลยเนี่ย
ส่วนเราก็ดูเงิน
ไป
กำลังโหลด
แอนโตไป <laughs> แล้วน้องก็จะบอกทำไมพี่กิฟไม่กดสูตรอุ้ยสูตรมันโกงค่ะอย่างนี้สะใจกว่าเยอะ
<laughs> ไหนกดก็ไปดิ
โอเคเดี๋ยวนะ
เงามีเงินแล้วเรามีเงินแล้ว
สลับมาเล่นครอบครัวนี้ ดำเนินการต่อ คุณต้องการจะบันทึกเกม ต่อหรือไม่ดำเนินการต่อค่ะอ่า
กดดำเนินนะ
เข้าไปดูซิ
โอ้บ้านโคตรใหญ่คุณเธอ
โอ้
งอมีสระว่ายน้ำด้วย
อยู่แล้วก็ได้บ้านหลังใหญ่มา
ใช่
ว้า
มีเงินแสนหนึ่งคุณเธอ
ววิ่งวิ่งวิ่งแบบ
เงินแสนหนึ่งด้วยของครบครัน
เอาค้างค้างกระตุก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 
อ้าวค้างเฉย
ความดีใจเป็นบ่อกเกิดของความ จังไร
<laughs> ความชั่วร้าย ชั่วร้ายมาก
โอ้ยไหนวะพี่นกที่ไหนพี่นกขึ้นไปนู่นโอ้โหแล้วบ้านพี่กิฟวิ่งมาไหน
แล้วพี่กิฟอะวิ่งไปสระว่ายน้ำอะ อ้าว
กิฟวิ่งมาดูนี่
อ้าวมานั่งกลางฝนเลย
แล้วมันฝนตกอยู่ พี่นกมาถึงก็ห้องน้ำเลยค่ะ โอ้โหห้องน้ำมันใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอมไฮเทคด้วยคุณเธอดิ
ความต้องการ โอ้ขอเออใช่เขายังหรู บ้านก็หรู ไม่อยู่เราพัฒนาร่างกาย
แล้วเราได้เงินฟรีตั้งแสนหนึ่งคุณเธอ
น่าเกลียดมาก
เงินฟรีตั้งแสนหนึ่งแน่
อืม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  โอ้ดูเตียงเตียง
นี่ฮะตอนแรก ตอนแรกคุณเธอบอกว่าจะให้อ่าของขวัญชีวิตใช่ไหมไม่ต้องแล้วนี่แหละคือของขวัญชิ้นใหญ่แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่บ้านไม่ดูใหญ่ไปเหรอ
ใหญ่นะเออคุณเธอ
นอนหลับนอนหลับฮะ
เพื่อที่จะกันไอ ไอไอเลซี่ฟ็อกฮะเอาอะไรมาวางปิดหน้าบ้านแม่งเลย
น่าเกลียดมาก
หรือไม่ก็หลอกล่อให้มันไปหลังบ้านนะ แล้วก็ให้มันลงสระว่ายน้ำแล้วบันไดออก
น่าเกลียด
มันจะได้มายึดทรัพย์เราไม่ได้ไง
โอ้ยมันวาร์ปได้มั้ง ไอ้พวกนี้มันแกร่ง
เฮ้ย เอา The Sims ทุกตัวตายเพราะ อ่าสระว่ายน้ำมาหลายคนแล้วคุณเธอ
นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โหบ้านหลังใหญ่มากอยู่กันสองคนฉันว่ามันดูแลยากนะเนี่ย
นั่นแหละดีแล้ว
ดีแล้วเลยดูหากันไม่เจอเนี่ยดูดิ จะอยู่ไหนวะ โอ้โห
นั่งอยู่กับทีวีจอบะเองมีเครื่องเสียงด้วย
โอ้โหพี่นกดูมันหนังครับ
น่าเป็นข่าว
โอ้โห ข่าวเกี่ยวกับ ตอนนี้นะครับโลกกำลังถึงกายวิกฤตแล้วมีคนสองชายหนุ่ม ชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งนะกำลังเข้ามาขโมยเงินในบ้าน
คุณเธอลาออกจากงานเลยไม่ทไม่ทงไม่ทำงานมัน
เดี๋ยว
มีตั้งแสนหนึ่งกลัวอะไรเรียนดีกว่า
น่าเกลียดอะ อ๋อไปเรียนหนังสือเอาใช่ไหม
เรียนหาความรู้ใช่แล้วเงินหมดเข้าบ้านเลยที
อ๋อ
เฮ้ยเงินหมดก็ไม่มี
เอ้ยบ้านมันใหญ่ไปนะเนี่ยฉันว่าย้ายไปอยู่บ้านหลังที่มันเล็กกว่านี้หน่อยดีกว่ามั้ง
คุณเธอ เงินหมดก็ไม่มีปัญหาย้ายบ้านอีกรอบ
อ๋อจ้ะจ้ะ
โดนยึดบ้านยึดไปเลยไม่กลัว
น่าเกลียดมาก
แล้วบ้านแถบนี้จะหายไปฮะโลกเราถึงวิกฤตแล้วครับผม
แค่เหลือ
บ้านจะค่อยๆหายไปทีหลังทีหลัง
ครอบครัวเดียวเนี่ยเหลือครอบครัวเดียว
ใช่
น่าเกลียดที่สุด
น่าสงสารอันโต้
เตียงนี้ให้จะนอนสบายค่ะ
ใช่
อันโตนิโอ <laughs> พี่นกถามว่าจบ part เลยเปล่า <laughs> แต่กระซิบนะ
รู้สึก
โอเคได้ได้เดี๋ยวเราจบ part ก่อนก็ได้เพราะมันเริ่มกระตุกแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาเล่นอะไรที่มันเฮฮาและหนุกกว่าเดิมแล้วเดี๋ยวเราจะไปแก้ความกระตุกก่อนด้วย
แค่นี้ก็สนุกแล้วคุณเธอการได้ยึดบ้านคนอื่น
น่าเกลียดมาก นี่เอาเอาความคับแค้นใจที่มีกับไอ้ไอ้นั่นชื่ออะไรนะ
ใช่เลซี่ฟ็อก
อีเลซี่ฟ็อกเนี่ยมาลงกับอันโตอันโตกูไม่เกี่ยวเลย น่าเกลียดจริงๆ
<laughs> ที่จริงถ้าเกิดเจอบ้านเลซี่ฟ็อกผมก็จะยึดเหมือนกันนะมีไหมบ้านเลซี่ฟ็อกเช็คสิ นั่นไงนั่นไงอยู่นั่นไง รู้จัก เชิญ
เธอ
ชวน
ถึงครอบครัวมาที่นี่
ชวนมาที่นี่แล้วให้ลงสระว่ายน้ำคุณเธอ
น่าเกลียดนะ part หน้าแล้วกัน
เดี๋ยวสระพาร์ทหน้าแล้วกันโอเค
แต่ถ้าเธอเธอจะลืมอยู่หรือเปล่า เธออาจจะลืมก็ได้นะความแค้นนี้
อะไรนะ ไม่ลืม
แน่ใจ
ความแค้นนี้จะอยู่คงไปอีกนานใครยึดบ้านของผมของของข้าคือของข้าของของคนอื่น
แค่โคมไฟง่อยๆ อันหนึ่งไม่กี่สิบเลยนะ
ไม่มันมีตัวนกไงตัวแทนของผมอยู่หน้าบ้านแล้วมันดูดไปแล้ว
อ๋อโดฟามิโก
ใช่
อ๋อ
ซึ่งอันนั้นมันเป็นบ้านเริ่มต้นไงของเรา
เออเออ
การขโมยไปมันถือการเป็นการหยามผม
อ๋อโอเค ขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละฮะใช่
โอเคค่ะ ก็เอาไว้เดี๋ยวติดตามใหม่ part หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ
บ๊ายบาย
ซีรีส์นี้ใครชอบก็กดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ต่อเพื่อเฮฮากันนะคะ เย้
เย่
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ